หวยจะออก ซื้อสลากผ่านเราได้สลากแท้ สลากจริงจากกองสลาก ถูกกฎหมาย 100% ราคา 80 บาท ไม่มีค่าธรรมเนียม สแกน QR Code หรือ Line ID @aglotto80
อิสราเอลดึงแรงงานต่างชาติเป็นทหารสำรอง แก้วิกฤตขาดแคลนกำลังพล วันที่ 29 ธันวาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar อิสราเอลละเมิดข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาแล้วกว่า 970 ครั้งนะคะ นับตั้งแต่วันที่ลงนาม 10 ตุลาคมที่ผ่านมา มีผู้เสียชีวิตแล้วหมายถึงชาวปาเลสไตน์นั่นแหละ ทั้งในกาซาและก็เวสต์แบงก์ 418 ราย นี่เป็นข้อมูลของสาธารณสุขกาซาค่ะ บาดเจ็บมากกว่า 1,140 คน วิกฤตการช่วยเหลือมนุษยธรรมหนักขึ้นจากการปิดกั้นด่านของอิสราเอล คือขัดขวางไม่ให้รถบรรเทาทุกข์ที่เวลาออกข่าวเนี่ยประมาณวันละ 600 วันนี้ถึง100หรือเปล่าไม่มีรายงานเลย แต่ชัดเจนว่าไม่มีอาหารไม่มีน้ำไม่มียา ชาวกาซาต้องอยู่ในเต็นท์ซึ่งน้ำท่วม มีหนำซ้ำไม่กี่ชั่วโมงก็ตุ้มลงมาที่เต็นท์ งั้นคิดดูละกันว่าการเสียชีวิตมันจะสะสมมากแค่ไหน อันนี้ข้อมูลเป็นทางการนะคะ ข้อมูลที่ไม่เป็นทางการเนี่ยมันมากกว่านี้เยอะ อันนี้หน่วยงานอิสระของสหประชาชาตินั่นแหละเป็นคนบอก การโจมตีโรงพยาบาล การจับกุมคุมขัง การยึดบ้านที่ดินในเขตเวสต์แบงก์ยิ่งเข้มข้นกว่าเดิมอีก บอกว่าหยุดยิง และคนที่การันตีหยุดยิงก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ข้อเท็จจริงหน้างานมันก็คือการรุกทั้งโจมตีและยึดที่ดิน ในขณะที่สหรัฐเขาก็มองไม่เห็นอยู่แล้วนี่กำลังจะคุยกันเนทันยาฮูไปเยือนวอชิงตันพบทรัมป์ไปเดี๋ยวกลับมาก็มีอะไรให้เห็นแน่นอน อาหรับขาใหญ่ที่การันตีหน้าลงนามตั้งแต่ประเทศใหญ่ๆ การันตีแผนสันติภาพของทรัมป์ก็ออกมาประณามทำได้แค่นั้น เนทันยาฮูบินไปพบทรัมป์คราวนี้เตรียมแผนใหญ่แน่สำหรับตะวันออกกลางศึกปาเลสไตน์ก็ยังไม่สามารถกดกลุ่มต่อต้านให้คุกเข่ายอมจำนนได้ การต่อต้านไร้รูปแบบจากชาวบ้านทั้งในเขตยึดครองคือเขตที่มีคนอิสราเอลแล้วก็เขตที่ปาเลสไตน์แต่อิสราเอลยึดครองอยู่เหล่านี้ล้วนแล้วแต่เกิดเหตุการณ์ไม่มีรูปแบบนะคะ ใช้วิธีลอบยิงมั่งใช้วิธีลอบแทงมั่งซึ่งมันดูน่ากลัวแล้วก็ยากจะขัดขวางและก็อาจจะไม่มีข่าวกรองเพราะไม่มีการร่วมไม้ร่วมมือทำกันแบบเป็นอิสระเพราะสุดจะทนคณะบริหารคุมปาเลสไตน์หลังหยุดยิงก็ยังตั้งไม่ได้ทะเลาะกันอยู่ค่ะเพราะว่าสหรัฐและสหราชอาณาจักรผลักดันให้ยุโรปและอิสราเอลคุมนะคนอื่นแค่มาเป็นตัวประกอบแต่ทางอาหรับยังไม่ยอมก็เลยยังตั้งไม่ได้ที่แรกเป็น คนของสหราชอาณาจักรโทนี่แบลร์กระแสต้านแรงมากต้องคว่ำไปยังไม่รู้ว่าใครจะมา นอกจากนี้นะคะ กองกำลังนานาชาติที่ตกลงกันว่าหลังหยุดยิงแล้วจะต้องตั้งขึ้นเพื่อควบคุมการหยุดยิงไม่ให้เขาตีกันไม่ให้พูดง่ายๆว่าไม่ให้กลุ่มต่อต้านกับอิสราเอลรบกันอะไรเหล่านี้ตั้งไม่ได้เพราะว่าอิสราเอลไม่ยอมรับตุรกีและระแวงปากีสถาน ปากีสถานก็ระบุชัดเจนว่าจะไม่ปลดอาวุธฮามาสบอกแบบนี้กองกำลังนานาชาติไม่รู้ว่าจะจัดตั้งได้หรือเปล่าเพราะอิสราเอลยังไงก็ไม่ยอมให้ตุรกีเข้าร่วมกลัวตุรกี ไม่กลัวปากีนะแต่ปากีบอกว่าถ้าเข้าร่วมกองกำลังนานาชาติเขาจะไม่เน้นปลดอาวุธปาเลสไตน์ก็คือ ไม่เน้นปลดอาวุธกลุ่มต่อต้านนั่นแหละมันก็เลยตั้งไม่ได้สักที UAE บอกจะไม่มา ซาอุดีมองอยู่ห่างๆสำหรับอิสราเอลก็ขยายแนวรบใหญ่สิคะตอนนี้ก็ไปบุกลุยเลบานอนซีเรียทั้งที่ปัญหาการขาดแคลนกำลังคนเนี่ยมันเห็นการเพราะว่าศึกหลายสมรภูมิต้องการกำลังคนแต่ปัญหาวิกฤตกำลังพลยังไม่ได้แก้ค่ะสถิติที่เผยแพร่เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาระบุว่ากองทัพอิสราเอลกำลังเผชิญวิกฤตครั้งใหญ่ในการรักษากำลังพลที่ประจำการในกองทัพเจ้าหน้าที่กองทัพก็ยังคงบ่นค่ะส่งซิกเตือนอย่างต่อเนื่องว่าขาดแคลนกำลังพลจริงๆนะไม่ใช่เรื่องเล่นๆ Time of Israel นี่เป็นสื่อของอิสราเอลนะออกมาเปิดเผยรายงานของช่อง 12 ช่อง 12 นี้เป็นของรัฐบาลบอกว่ากองทัพอิสราเอลขาดแคลนนายทหารยศร้อยโทและร้อยเอกประมาณ 1,300 นายยศพันตรีอีก 300 นายความจริงมันต้องขึ้นมาเป็นลำดับใช่ไหมคะแต่แสดงว่าเร่งด่วนและไม่สามารถยกขึ้นลำดับได้ แต่ก็กลายเป็นว่าไปเอาคนนอกขอเปิดรับสมัครแล้วก็บอกว่าขาดแคลนมากคือผู้บัญชาการระดับกลางและลำดับสูงบางจำนวนรายงานยังอ้างอิงการสำรวจภายในที่กองทัพดำเนินการนะคะมันโชว์ให้เห็นเลยว่า กลุ่มนายทหารตอนนี้มีเพียง 63% ที่เหลือไปไหนถ้าไม่ใช่เสียชีวิต แต่ไม่ยอมบอกนะคะ ไม่ยอมบอกจำนวนตัวเลขผู้เสียชีวิตทหารที่สูญเสียโดยข้อเท็จจริง มีแต่แบบกลบๆไว้ แต่บอกว่านายทหารหายไป 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เหลือแค่ 63 เทียบกับปี 2018 เนี่ย 83% คือที่บอกว่าเหลือ 63% นี้ก็คือมีทั้งเสียชีวิต มีทั้งลาออก Early Retire ซึ่งโดยปกติภาพพจน์ของคนอิสราเอลเนี่ยรักชาติมากนะ แต่กลายเป็นว่าขาดกำลังพลขาดกำลังนายทหาร เพราะนายทหารไม่อยากรบต่อ ในกลุ่มนายทหารชั้นสัญญาบัตรอะเคยเริ่มประทับยศอะปีนี้นะคะมีแค่ 37% เมื่อเทียบกับปี 2018 เนี่ยมีถึง 58% สถานีโทรทัศน์ของรัฐนั่นแหละช่อง 12 ออกมาเปิดเผยอีกว่ากองทัพและรัฐบาลอิสราเอลวางแผนจะใช้บุตรหลานของแรงงานต่างชาติที่อาศัยอยู่ในดินแดนที่ถูกยึดครองให้เข้าเป็นทหารสำรอง เพราะขาดแคลนกำลังพลอย่างแท้จริง ลูกหลานชาวต่างชาติคือใคร ในช่วงต้น จนถึงต้นปีนี้ชัดเจนเลยว่า ประกาศรับสมัครทหารต่างชาติแล้วมีคนแอฟริกาเข้าไปเยอะ นะคะจนกระทั่งแอฟริกาใต้แอฟริกาประกาศว่าใครไปร่วมทำสงครามที่ไหนก็ตามจะถูกตัดยกเลิกสัญชาติก็จางไป แต่อันเนี้ยเขาบอกเลยว่าลูกหลานก็คือคนที่มารบแล้วได้สัญชาติและย้ายมาอยู่อิสราเอลแล้ว ลูกหลานของคนเหล่านี้ต้องมารบ ปรากฏว่ารายงานเนี่ยนะของช่อง 12 เขาบอกว่าเยาวชน 3,700 คนของแรงงานต่างชาติในดินแดนที่ถูกยึดครองอยู่ในวัยที่สามารถเข้ารับราชการทหารได้ นั่นก็คือล็อกเป้าไว้แล้ว 3,700 นะสำหรับลูกหลานของ คนงานต่างชาติ เทลอาวีฟวางแผนที่จะใช้คนเหล่านี้แก้ไขวิกฤตการขาดแคลนกำลังคนในกองทัพ เพราะว่าคนที่ออกไปแล้วยากจะกลับเข้ามานะคะ คนที่มีเงินมีฐานะดีอ่ะก็ถึงขนาดย้ายบ้านย้ายช่อง แล้วก็โยกเงินไปก็มีกองทัพอิสราเอลนั้นประสบปัญหาการรักษากำลังพลประจำการเอาไว้มากก็เป็นมาหลายปีแต่ว่าปีที่มีสงครามนะรุนแรง และโดยเฉพาะปีนี้เนื่องจากทหารเนี่ยเหนื่อยล้าจากสงคราม สภาพการเป็นเจ้าหน้าที่รัฐมันก็สวัสดิการอะไรต่างๆมันไม่ฟูเฟื่องเหมือนก่อนแล้ว การขาดความชอบธรรมทางการเมือง ทะเลาะกันไม่เลิกทุกวันเลยฝ่ายค้านกับ ฝ่ายรัฐบาลเนทันยาฮู และที่สำคัญนู่นเครดิตในต่างชาติตกต่ำลงเรื่อยๆ ความไม่พอใจต่อการแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูงของกองทัพอิสราเอลในช่วงที่ผ่านมา นี่คือแผลปริร้าวในทหาร ทะเลาะกับใครไม่ทะเลาะไปทะเลาะกับทหาร ซึ่งมันก็ส่งผลต่อขวัญกำลังใจ ส่งผลต่อไอ้หลายๆข้อที่กล่าวมาแล้วเนี่ยว่าจะไปจะไปจะไป บางคนยอมจ่ายเงิน บางคนดิ้นรนหนีไป อาศัยช่องโหว่ช่องว่าง ความแตกร้าวในกองทัพ นักการเมือง ปัญหาเศรษฐกิจสังคม พวกนี้มันผุดขึ้นมาไม่อาจปิดบังได้ในเวลาไล่เลี่ยกัน อิสราเอลกลับขยายสมรภูมิสู้รบไปรอบประเทศเพื่อนบ้านอาหรับ โดยไม่แคร์เลยว่าปัญหาภายในหรืออีกในหนึ่งก็ เพื่อกลบเกลื่อนปัญหาภายในหรือไม่ ยืดอายุสงครามให้ยาวนานที่สุด เพื่อปกป้องสถานภาพของผู้นำและพรรคพวกสายเหี่ยวที่ครองอำนาจอยู่ในรัฐบาลและในสภาด้วย ขณะที่กระแสต่อต้านอิสราเอลไม่ได้จำกัดอยู่แค่ศึกปาเลสไตน์เท่านั้นนะคะ ประชาคมโลกกำลังเดินหน้าตอบโต้และต่อต้านอิสราเอลอย่างแท้จริงเลย คือเขาจะเล่นงานและตอบโต้ทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเมืองและกฎหมาย ด้านการทหารนั้นอิสราเอลมั่นใจค่ะ ว่ายังไงเสียสหรัฐและสหราชอาณาจักรย่อมเติมเต็มการขาดแคลนทุกเรื่องราว และหนุนให้อิสราเอลรบเต็มที่แบบไม่มีเงื่อนไข นี่คือข้อเท็จจริง
ต้อนรับปีใหม่ด้วยของขวัญที่ใส่ใจ New Year Gift Set Gift Set จาก TSUYOI จัดมาอย่างสวยงามในกล่องของขวัญสุดพรีเมียม พร้อมมอบให้คนพิเศษได้ทันที มีหลากหลายเซตตอบโจทย์ของทุกท่าน พิเศษ รับเจลล้างหน้า TSUYOI Hydrating Gentle Cleansing Gel อ่อนโยนสุดๆ สารสกัดจากธรรมชาติ เติมเต็มการดูแลผิวในทุกวัน ให้ผิวสะอาด สดชื่น หมดเขต 10 มกราคม 2569